สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า แลงนี้สาวบนเฮ็ดอันผัดหอยเสียบกินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ผัดกะเพราหอยเสียบนั่นแหละ อันนี้ไปเก็บมาจากทะเลชายหาดนั่นแหละพี่น้องจ๋า ยั่วๆ แซ่บๆ นำกัน พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้หยังเนาะ กินข้าวแลงนี่เนาะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงเขาก็นั่นล่ะ ซอสน้ำมันหอย รสดี น้ำตาลเหยาะหน่อยหนึ่งนั่นแหละค่ะ ใส่ใบกะเพราไปแล้วค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่จ้า กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผัดหอยเสียบค่ะ ผัดกะเพราหอยเสียบนะคะ ไปเก็บเองกับมือเด้อพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่ง เต็มจานบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า เก็บแป๊บเดียวหนึ่งบ่ถึงครึ่งชั่วโมง พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่จ้า ยั่วๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงกับสาวบนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคน กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ เนาะพี่น้องค่ะ สาวบนจะไปเตรียมตัวกินละเด้อพี่น้องจ๋าทุกคน แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเด้อจ้าเด้อทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน